กอกจิปม
อืม สวัสดีจ้า กับ
สวัสดีจ้า
กับอีปง
วงเฮียงนี่แม่ล่ะ
ยี่สิบเอ็ดตัว
พอดีปมวงเฮียงพอดีปม ยี่สิบเอ็ดตัวเก
อืม ตัวเดียวสาวสามสิบบาทไอ้สามบาท โอ้โหสิบ หกสิบบาท
กอกน้ำจิปมพี่น้องกอกน้ำจิปม มาแล้วกินแรงกัน มีงานเห็ด ใช่เลยนี่ใช่คน
โอ้โห
หืม มือจับจ้องจ้องจ้อง
นี่ใช่มีวะ
นี่บอกคน
มีเห็น
บ่ออกวะ ตัวนี้ออกแล้วตัวนี้ออกแล้วเห็นหนวดแล้วเห็นหนวดแล้ว เห็นหนวดแล้วเห็นบ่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 
เห็นบ่
จับได้จับได้ จับได้ว่าเจ้าเอาเสียมซับนี่
เออ จ้าจ้าจ้า
พี่ปม
เท่าไหร่
ยี่สิบตัวแล้ว
刚才你一一สอง
ยี่สองบ่
อืม เออ ตั้งตั้งตั้ง 变成要有动一下呢。嗯。
ใช่ละ เมียน
那对，肯定那不会，
เห็นหนวดนี่บ่
哎呀，看是不是我看错吗？
จะไปเห็นหนวดเนาะ เห็นหนวดมันตัวไม่ค่อยขึ้นมาหนวดมันสีแดงๆไง
เออ 看头呢，很像，那对，无了，โกหก
โอ้โห เห็นบ่นั่นขึ้นหัวมาใช่เห็นบ่หัวแดงๆนั่นครับ
นี่ใส่อ๋อเห็นแล้ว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  ว้า อืม ยี่สิบสามตัวแล้ว 说你谢，今天我老公有没有一百只？
อ่าเห็นอีกอ่ะ
ยี่สิบสาม
จะให้บ่ก็ดีบ่
บ่ บ่มีหั่น
นี่ อยู่ไหนเห็นแหละบ่ บ่พอ
อืม
ถ้าย้อนนะก็อีกต้องสั่งซี่ใช่ยังสวยแมวคงตาหักเผาสามหนึ่ง
อ๋อ 没有。嗯，
อ๋อ
过了来了没没八。
ติงแล้วน้ำติงแล้ว น้ำติงแล้ว
嗯。
มันออกมาแล้วมันท่านเลยออกมาซื่อๆมันข้าวหูเลย น้ำติงแล้ว มันยอมออก
ดูตอนนี้ถึงแล้วเนาะ ตอนนวดอันนี้ เรียกว่า
出来了。一风
จิปุ่มจิปุ่มใหญ่พี่น้องจิปุ่มใหญ่
嗯，ว้าอะไรวะ
บุม บุมบุม
哎，应该三三百三百，应该算便宜啊，你吼，ห้าบาทตัวเดียว ซื้อว่าอัด
หายากเนี่ย หายากตัวละห้าบาทแล้วเนาะ
เออ不好抓。
เอาไปกินเลย
嗯。
เชื่อคุยได้ คว้างน้ำไปไก่ไทยไว้เลย
ห้าสิบตัวห้าร้อยฮะนี่
ตัวบ้านมันห้าสิบตัวเลย
ว่าห้าสิบตัวเลย อีตัวห้าเอ้ยมาห้าบาทป่ะ ตัวไป
ยังยังถ่ายรูปแล้ว
อืม
ใส่ขี้ปุ่ม
อืม
มันก็ใส่ขี้ปุ่ม ขุดขี้ปุ่มมาพี่น้องเอ้ย
หลายอยู่อ่ะ
เดี๋ยวได้ ห้าสิบหกสิบตัว
不止啦，
อืม
四十多。我你去无？
อืม
我去这样哦。
ขี้ปุ่มขี้ปุ่ม ที่การใส่ขี้พี่น้องใส่ขี้
嗯
หาข้อออก หาข้อออก อืม ใส่ออกมา ไอ้โอ
嗯
แล้วไปลากกินข้าวพี่น้องแม่แมวอะไรหอยปวมพี่น้องหอยปวม หอยปวมหอยปวมหอยไง แซ่บ เดี๋ยวนี้ผมมีข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียวนี่สุดยอด
嗯，<laughs> 靠牛靠叫是家，鸟鸟。
อืม โอ้มัน มันไม่เอาตัวใหญ่พี่บอม ตัวใหญ่ มัน ในห้องในห้อง อืม